ผมโตแล้วครับ ตอนนี้นะ ผมจะ9 เดือนแล้วครับ 8 เดือนกว่าเดือนหน้าผมก็จะ9 เดือนแล้วครับ ผมทำหมันมาแล้วครับ ผมดื้อที่สุด ผมดื้อที่สุดเลยครับ ท่านผู้ชม ไม่ได้ถ่ายผมนาน ผมก็หน้าบูดเหมือนเดิม ผมก็หน้าบูดเหมือนเดิมครับ ผมเต็ม8 เดือนแล้วครับ ผมเต็ม8 เดือนเมื่อวานนี้ครับ ผมจะ9 เดือนแล้วครับ ผม8 เดือนเต็มเป๊ะ พฤศจิกานี้ผมก็9 เดือน แต่ตอนนี้ผมเต็ม8 เดือนแล้วครับ ผมหล่อไหมครับท่านผู้ชม ผมหล่อไหมครับ ผมกินอย่างเดียวแล้วครับ แล้วก็นอนครับ ดูสิครับ ผม8 เดือนแล้วครับ อีนั่นก็อีจ่อยครับ มีแต่ความยาวครับ คนละคอกเด้ครับพี่น้อง มาพร้อมกันนั่นละเม่นคูนของยายต้อย ตัวนี้เกิดวันที่25 เกิดก่อนเพิ่นนี่3 มื้อ คนละคอก อีนี่อีขี้อิจฉา อีนี่ตัวเมียนะคะ ท่านผู้ชม หนูเป็นตัวเมียค่ะ ตัวเมียสวยที่สุดค่ะ ดูหน้าหนูสิคะ8 เดือนเต็มแล้วพี่น้อง เอามองอะไร โอ้ ต้องให้ถ่ายลูกเหรอ ถ่ายลูกเหรอครับ ถ่ายลูก โอ้ ถ่ายรูปเหรอ เห็นอะไรนี่ เห็นกล้อง เอา แมวบ้านนอก อ้าว โดดแล้วพี่น้อง โดดแล้วพี่น้อง โดดไปเฮ็ดหยังพี่น้อง เบิ่งมันดูครับพี่น้อง พุ่นละครับ หม่องของมันครับ ได้ยินเสียงหยังบ่ได้ เสียงน้ำไหลมันก็แล่น โอ้ย ข่อยละเงิดหลาย เสียงน้ำไหล เสียงน้ำไหลนะครับ ได้ยินอะไรลูก เสียงน้ำไหล ใช่ไหม มา ลงมาครับ ลงมา ลงมาครับ ลงมาครับ คนหล่อ เร็ว ไดมอนด์ ไดมอนด์ครับ ไดมอนด์ครับ ไป ไปนอนไป กินอิ่มแล้วไป ขี้แตกแล้วก็ให้ยายเก็บยายเมียนเนี่ยล่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เมื่อย เงือดหลาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้หนูนะคะ หนูดีออค่ะ หนูดีออค่ะ ดีออ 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 ดีออนี่ค่ะ ตัวน้อยกว่าเพิ่น อันไดมอนด์เด้อค่ะ เพิ่นเป็นตัวเมีย เพิ่น 3 โลกว่าหนึ่ง เมนคูนคือกันหั่นล่ะ แต่ว่าเขา ไอ้คนที่เขาขายมาน่ะ เขาว่าอันตัวเมียมันสิน้อยกว่าตัวผู้ เบิ่งบักยักษ์พุ้นดูบัดนี้ บักยักษ์นั่นน่ะนะ 5 โล 5 โล 4 ป่านนี้ย้านแม่น 5 โล 5 5 โล 6 อยู่ อันคุณหมอเพิ่นว่าสิใหญ่ได้ประมาณ 7 ถึง 8 โลพะนะ ป๊าดโธ่ มันเป็นช้างน้อยเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งมันสิโดดลงมาเด้อพี่น้อง เบิ่ง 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 มันลงมาแล้ว บักขี้ดื้อ อีอันนี้อีขี้อ้อน ขี้อ้อน ดังวีกพี่น้อง ดังวีก ดังวีก จักไปเฮ็ดหยังมาดังน่ะ ง่วงนอนหลายอีนางอันนี้นอนดีดี เฮ็ดหมันมาก็บ่เห็นว่ามันสิอ้วนคือบ้านคือเมืองเขาดอก มันกินอาหาร อัน อาหารเม็ดที่ว่าเฮ็ด อันพวกแมว แมวทำหมันน่ะแหมค่ะ ซื้อรุ่นนั้นมาให้กิน มันก็บ่ใหญ่ดอก อีโตนี่มันก็ 3 โล อาจจะ 3 โลครึ่งแล้วล่ะป่านนี้ มีแต่ยาว ยาวกว่าบักอันโตผู้เด้ ยาวกว่าบักไดมอนด์เด้ อีนางอันนี้ เห็นบ่คะ หนูก็สวย หนูก็หยังเนาะคุณยาย หนูก็รักษาหุ่น หนูเป็นแมวผู้หญิงเนาะ หนูก็บ่แม่นแมวผู้ชาย หนูอ้วน หนูก็สิส่ำยายเด้ แม่นบ่ล่ะยายต้อย ถ้าลูกอ้วนลูกก็ใหญ่ปานยายพู้นแหล้ว ลูกก็เป็นตาย้านแบบพึ่งวึงอยู่พู้นแหล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายหนูหน่อยนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไหนลูก ดีออ ทำมาหากินหน่อยลูก โอ้ อีนี่นอน นอน นอน นอนที่สุดในโลก มีแต่มันนอนอีนี่ บ่เฮ็ดหยัง แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายต้อยหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ